ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศอีกหนึ่งวันครับพามาชมบรรยากาศที่ทะเล เขาเรียกว่าอะไรครับ ทะเล หาดเจ้าหลาวนะครับ อยู่แถวจันทบุรีครับผม นี่มา พักผ่อนครับพอดีทำงานมาหลายวันแล้วครับ มีเวลาก็เลยมาพักผ่อน ที่นี่ถือว่าบรรยากาศดีเลยนะครับ อากาศก็เย็นๆไม่ถึงกับร้อนมากครับ มีลมทะเลพัดมา น้ำทะเลวันนี้ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ คาดว่าน่าจะเป็น มรสุมเข้าเป็นบาง พื้นที่นะครับทำให้น้ำทะเล ช่วงหน้าหาดตรงนี้เป็น สีหมองๆนิดนึงฮะไม่ถึงกับใสมาก นี่ ดูแล้วก็น่าจะขุ่นเลยนะครับ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆครับผม